ทุกคนครับนี่นะ ใช่นางกุหลาบไหมครับ มาหาพี่วิชัยเหรอ อ้าวแล้วพี่วิชัยไปไหนอ่ะ อ๋อทุกคน แม่นางกุหลาบเนี่ย มาตามหาพี่วิชัยนะครับ นางจะเอาข้าวมาให้พี่วิชัยกิน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยก็จะไปนั่งห้างนะครับ พี่ห้างนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เดินทางเข้ามาถึงแล้ว ก็วันนี้ผมเนี่ยได้มาคนเดียวนะ ผมก็จะมานั่งบนห้างแล้วก็นั่งซุ่มดูสิ่งลี้ลับในป่าตรงนี้นะครับแล้วทีแล้วนะผมได้มานั่งกับพี่วิชัยนะครับ แล้วก็ เจอแม่นางตะเคียนเนี่ย แบบมามองแล้วก็ไม่คุยอะไรกับผมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะลองกลับมานั่งดูนะครับ พี่ว่าเราจะเจอสิ่งลี้ลับอะไรอีก นะครับ ก็วันนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันนะที่ผมมานั่งกับพี่วิชัยนะผมเนี่ยนั่งได้สักพักหนึ่งก็เจอแม่นางตะเคียนเนี่ย เดินมาใต้ห้างแล้วก็ ยืนมองผมนะครับ ก็เช้านี้อากาศสดใสมากนะครับ แล้วก็ที่นี่ต้องบอกนะว่ามีลำธารเล็กๆไหลอยู่ แล้วก็อากาศอบอ้าวเหมือนเห็ดเนี่ยจะขึ้นนะครับ เพราะว่า วันที่ 17 ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นวันออกพรรษานะครับ ก็เห็ดเนี่ยจะออกช่วงออกพรรษานะครับ PFC นะบางพื้นที่ก็ออกแล้วเหมือนกัน นะครับผม นะก็โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบขึ้นไปบนห้างกันเลยดีกว่านะครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคุณหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปเดี๋ยวเราขึ้นห้างกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะไม่ก่อไฟนะครับ เพราะว่าผมได้เอา ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวมากินนะครับพี่ ห้างนี้พี่ FC ก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะ ห้างไม่รู้ว่ายังสามารถขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าห้างตรงนี้เนี่ย ผมดู ลักษณะเนี่ยน่าจะ เกือบจะเป็นปีแล้วแหละ นะครับ ถ้าถามว่าทนไหมก็ยังสามารถนั่งได้อยู่ นะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปนะพี่นะ ดูข้างล่างนะครับ เขาใช้กับลวด นะครับ ถ้าใช้กับพวก เถาวัลย์อย่างเงี้ยอยู่ได้ไม่นานหรอกนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาใช้กับลวดแล้วก็ตอกตะปู ตะปูเนี่ยก็น่าจะเป็นตะปู4นะครับ ก็จะมาตรฐานหน่อยนะครับพี่ นี่แล้วก็ใช้ไม้ด้านล่างเนี่ยหนุนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ถล่ม นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่หนุนนะผมบอกเลยร่วงแน่นอน เพราะว่าไม้มันเล็กมากๆนะก็ฝั่งนู้นมีลำธารด้วย โอเคพี่เดี๋ยว ผมจะขอวางกล้องก่อนนะครับ เราจะวางกล้องแล้วก็จะขึ้นไปนั่งดูนะว่าเรายังสามารถนั่งบนห้างได้หรือเปล่า นี่พี่ FC บนห้างก็ ประมาณนี้ยังสามารถนั่งได้ 2-3 คนนะครับ พี่ FC ดูนะครับ อากาศร้อน ร้อนแบบอบอ้าวมาก นะ นี่ก็จะมานั่งชิวๆนะครับ ทุกคน ก็ไม่ได้เข้าป่าหลายวันอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้อง โอ้ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เราไม่รับประกันนะว่าจะ ทนทานได้แค่ไหนนะครับ อากาศวันนี้อบอ้าวมากผมใช้เวลาการเดินทางเนี่ย เกือบชั่วโมงนะครับรีบเดินมานะ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยอาจฝนเนี่ยอาจจะตก นี่ผมก็เอาของกินมาด้วย นะ เป็นผัด เส้นหมี่นะครับพี่ ที่เขาเรียกว่าเขาชวย ภาษากะเหรี่ยงเรียกเขาชวยนะครับ นี่เมื่อเช้านี้มี ป้าคนหนึ่ง มาขายที่บ้านผมนะผมก็เลยอุดหนุนไป2 กล่อง นะครับแล้วก็ให้น้องหญิงกินไป1 กล่องนะครับ ก็เลยเอามาติดตัว1 กล่องเพื่อที่แบบ การเข้าป่าเราก็ต้องพกเสบียงมานะ แล้วก็ มีขนมปัง เผื่อไม่อิ่ม ผมก็ลืมเอาเปลมาด้วยกะจะผูกเปลนอนแล้วทุกคน นี่ทุกคน อากาศดีสุดๆนะครับนอนฟัง น้ำเนี่ยไหลลงมานะครับ ที่นี่ก็ ยุงไม่ค่อยมีแต่ว่ามีแมลงชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า แมงวันป่านะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน่อไม้แมงวันชนิดนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ชอบเข้ามาตอมตาเรานะครับ ตรงนี้เหมือนจะ มีกับลูกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่ น่าจะหมดแล้วแหละแต่ว่าด้านล่างผมเนี่ยมีนะ นกชอบกินนะครับเม็ดเนี่ยผมก็ มาไม่ทันแหละ กล้องไม่โฟกัสเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผาถ่านนะครับ เตาก่อไฟ นี่ห้างก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะทุกคน นี่จะไหมด้านล่างก็มีลำธารนะครับผม น้ำก็ช่วงนี้ฝนตกก็อาจจะขุ่นหน่อย นะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าบรรยากาศดีสุดๆ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยก็ น่าจะหลายปีแล้วนะทุกคน แถวนี้ก็มีต้นเต่าล้างด้วยนะครับ ด้านล่างผมก็มีต้นเต่าล้าง ต้นเล็กนะทุกคนนะ ก็สามารถกินได้เหมือนกัน นี่ผมจะให้ดูเขาช่วยนะครับ ที่ ป้ามาขายผมนะ นี่มีเนื้อหมูด้วยนะครับ ผมบอกเลยนะว่า อร่อย เพราะว่าผมก็ ซื้อกินประจำนะ เจ้าเนี่ย กลิ่นหอมมากทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงด้วย เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ เมื่อเช้านี้นะครับ ผมก็ได้กินข้าวแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงละ จะบ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งกิน ผัดหมี่นะครับ PFC แล้วก็ชมบรรยากาศด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่มันผิดปกติ ผมก็จะถ่ายให้พี่ PFC เนี่ยได้ชมกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามานั่งกินกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ว้าว ก็กินไปด้วยแล้วก็ฟังเสียง น้ำไหลไปด้วยนะ ก็รสชาติเนี่ยจะ เผ็ดๆนะครับ เผ็ดๆแล้วก็มันๆ เส้นเนี่ยนุ่มมาก นี่คำโตๆเลยนะพี่ รสชาติก็เผ็ด พอสมควรเลย เส้นเนี่ยจะเหมือนสปาเกตตี้นะครับ บอกแล้วถ้าไม่มีน้ำนี่แย่แต่ว่าน้ำเนี่ยก็กินได้แต่เราต้องต้มให้สุกก่อน เพราะว่าน้ำมันขุ่นมากๆนะครับ นี่ทุกคนครับ คำโตๆนะครับผม พี่ FC ตอนนี้นะครับผมเนี่ยนั่งกินอยู่นะครับแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียก ผมเลยต้องหยุดกินต่อเลยทุกคนได้ยินเสียงนกร้องไหม ผมนี่คือแบบต้องหยุด กินเลยเพราะว่าเสียงมันเป็นเสียงผู้หญิงมาเรียกนะครับ เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะเจอใครไม่รู้อยู่ใต้ห้างผมนะครับ ยืนมองผมด้วย ใครอะครับ พี่วิชัยเหรอ เฮ้ยทุกคน นางคือนางกุหลาบนะครับพี่ มาที่ใต้ห้างผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม ทุกคนครับนี่นะ เป็นนางกุหลาบนะครับ ใช่นางกุหลาบไหมครับ เก็บของก่อนพี่ มาหาพี่วิชัยเหรอ พี่ชายก็น่าจะเป็นพี่วิชัยนั่นแหละ อ้าวแล้วพี่วิชัยไปไหนอ่ะ
ไม่รู้จะเอา
อ๋อทุกคน แม่นางกุหลาบเนี่ย มาตามหาพี่วิชัยนะครับนางจะเอาข้าวมาให้พี่วิชัยกิน วันนี้พี่วิชัยไม่ได้มากับผมครับผมมาคนเดียว แล้วหาพี่วิชัยไม่เจอหรอครับ เหมือนนางจะรู้นะว่าผมอยู่ตรงนี้ แล้วนางรู้ได้ไงว่าผมอยู่เนี่ย ไปถามน้องหญิงมาเหรอ อ๋อ อันนี้คือ นางไปบ้านผมมาแล้วใช่ไหม ทุกคนครับ แม่นางกุหลาบเนี่ยไปบ้านผมมา น่าจะไปหาพี่วิชัยแหละ นะครับ ก็น่าจะถามน้องหญิงนะว่าผมไปไหน น้องหญิงก็น่าจะบอกไปว่าผมมานั่งห้าง พี่วิชัยไม่ได้อยู่กับผมอ่ะ ทีนี้ก็ไม่มีสัญญาณด้วยนะที่แรกผมจะโทรหาพี่วิชัยนะครับ ตอนนี้นางจะไปหาพี่วิชัยต่อที่ไหนอ่ะ ก็ไม่ได้เจอนานนะครับพี่สิ นางกุหลาบเดินไปนะทุกคน น่าจะเดินไปหาพี่วิชัย ระวังตัวด้วยนะครับ รองเท้านี้น่าจะเป็นรองเท้าพี่วิชัยให้ น้องหญิงก็เอาเสื้อให้นะแต่ว่านางน่าจะไม่ชอบแบบพี่ เดินไปนู่นแล้วนะครับ น่าจะเดินไปหาพี่วิชัยแล้วแหละ ตกใจมากนึกว่าใครมานะครับ ก็ นางกุหลาบ มาตามหาพี่วิชัยเพราะว่าจะเอาข้าวไปให้กิน ผมนี่คือแบบ กำลังนั่งกินเลยนะพี่นะ กินยังไม่หมดเลยนะครับ ตกใจนึกว่าเป็นพวกสมิงป่า เพราะว่าในป่าแบบนี้เนี่ยเราก็ เชื่อใจใครไม่ได้หรอก นะครับ นอกจากคน บางทีคนบางคนเนี่ยก็ ยังน่ากลัวเลยนะพี่อาจจะน่ากลัวกว่าผีก็มี นะครับแต่เมื่อกี้นะเป็นนางกุหลาบจริงๆเพราะว่าผมจำเสียงได้แล้วก็ จำชุดที่เขาใส่ประจำได้นะครับ ก็มาตามหาพี่วิชัยพี่วิชัยก็ไม่ได้มากับผมนะพี่นะ พี่วิชัยน่าจะไปกับพี่วัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็มานั่งห้างคนเดียว เขาน่าจะไปถามน้องหญิงมาแล้วก็เลยน่าจะมาหาผมที่นี่ นะครับก็น่าจะไปคุยกับน้องหญิงแล้วแหละ นะครับพี่ กินยังไม่หมดเลย โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินกันต่อแล้วก็จะนั่งซุ่มดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็พี่ๆเมื่อกี้นางกุหลาบ ตะโกนเรียกพี่วิชัย นะครับ ไหนพี่ได้ยินเสียงไหม โอเคเดี๋ยวเรามากินต่อนะครับ กำลังกินอร่อยเลยทุกคน แม่นางกุหลาบเนี่ยก็น่าจะเป็นห่วงพี่วิชัยอ่ะบอกว่า จะเอาข้าวไปให้พี่วิชัยกินนะครับไม่รู้ว่าพี่วิชัยเนี่ยไปไหนนะผมจะโทรหาก็ไม่มีสัญญาณอีก เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกิน นะครับ แล้วก็นั่งฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติเสียงน้ำไหล นะ ผมเนี่ยรู้สึกว่า กินไปด้วยเนี่ยก็จะหลับอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าอากาศแบบ เย็น เย็นแต่ว่าอบอ้าวอ่ะทุกคนพูดไม่ถูก ถ้าอากาศร้อนนี่เราก็สามารถลงไปโดดน้ำเล่นได้ นะครับน้ำเนี่ยก็ เป็นน้ำแบบธรรมชาติไหลมาจาก บนยอดเขาโน่นนะครับพี่ๆ ผมกินไม่ไหวแล้วเผ็ด ไว้กินนะครับ เผื่อหิว เพราะว่ายังมีขนมปังอีกนะครับพี่ นะโอเคเดี๋ยวเราก็จะ นั่งพักผ่อนก่อนนะครับพี่ๆ เสียงแต่แมงหวี่หรือว่าแมงวันป่าเยอะ สบายมากพี่ การเข้าป่ามาฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินี่คือแบบสบายมากเลยนะครับ ในป่าเนี่ยเราก็ต้องมีสติ นะครับเราต้องระวังมีสติให้ดี เพราะว่าในป่าเนี่ยเราไม่รู้มากมันจะเจออะไรบ้างนะครับอาจจะเจอสมิงแปลงกายเป็นคนรู้จัก นะครับเพราะในป่าแบบนี้เนี่ยก็น่ากลัว ต้องมีสติ นะครับผม สบายมากทุกคน อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเย็นนี้เนี่ยฝนอาจจะตก นะครับ ไม่รู้จะตกมากหรือตกน้อยแค่ไหนนะ รับรองเห็ดขึ้นแน่ออกพรรษานี้ก็รอชมกันนะครับพี่ FC รอชมกันนะ ก็เร็วๆนี้แหละอาจจะมีคลิป หาเห็ด นะครับเพราะว่าอาจจะมีส่วนมากอาจจะมีแบบหาเห็ดก่อนเพราะว่าเห็ดโคนเนี่ยขึ้นปีละครั้งนะครับ ไม่ได้ขึ้นแบบทุกปีนะปีนี้ถ้าออกเนี่ยอาจจะออกเยอะนะครับใครที่สนใจเห็ดก็ติดต่อผมได้ นะครับ ทักเพจผมมาสอบถามได้นะครับผมเผื่อแบบพี่ FC เนี่ยสนใจเห็ดโคนนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้ลงมาจากบนห้างแล้วนะ ก็นั่งฟังได้สักพักหนึ่งก็ไม่มีอะไรที่มันแบบ แปลกๆแล้ว นะครับผมก็เลยจะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปหาน้องหญิงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปถามไปว่านางกุหลาบได้หา ที่บ้านหรือเปล่า แล้วก็พี่วิชัยได้ไปที่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองไปถามนะครับ นะก็การนั่งห้างครั้งนี้ก็ ไม่เจอสิ่งเลวร้ายนะครับ นี่ที่แรกผมเจอนางกุหลาบนั่งอยู่ตรงนี้นะครับยืนตรงนี้ไม่ได้นั่งนะ ก็ยืนมองผมบนห้างผมก็อยู่บนห้าง ตกใจนะพี่ที่แรกก็นึกว่าผีป่า แล้วก็เมื่อกี้ผมเดินลงมาผมเหยียบโดน ไม้อะ ปวดมากเลยตรงนี้ มันเหยียบโดนตะปูข้างล่างอะผมก็โดดลงมานะ ปวดมากทุกคนเจอไหม ห้างนี้นั่งสบายมากๆเลยนะครับผม นะโอเคทุกคน คลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะพี่ FC ท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะรีบเดินทางกลับนะครับแล้วก็ไป ถามน้องหญิงด้วยนะครับผมโอเคทุกคนไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ